ลูกศิษย์ทั่วประเทศหลั่งไหลกันเข้ามา คนหลายแห้งครับมีผู้ใดเคยมาบอ วัดหลวงปู่ศิลาอยู่ที่กาฬสินธุ์บรรยากาศคือคึกคักคึกครื้นมาก วัดหลวงปู่ศิลานะครับผมนี่ลังคนไหลคนเนี่ยลังไหลกันเข้ามาก็คือ เพื่อปลอบประโลมจิตใจ บางคนก็มีเรื่องทุกข์เรื่องเครียดนะครับผมถ้าจะหาที่พึ่งทางใจนี่เลย วัดหลวงปู่ศิลา มีการทำบุญถวายจีวร มีการถวายสังฆทานนะครับผม การที่เราได้มาทำบุญเนี่ยมันทำให้จิตใจเราแบบสงบนิ่งแต่เหตุการณ์เหตุงานอย่างต่างๆกับเหตุให้เราแบบราบรื่น ขอมาขอได้ แต่อย่าลืมกลับไปทำด้วยนะครับผม สิ่งดีๆอิหยังสิเกิดกับเฮาก็ขึ้นอยู่กับเฮานี่แหละเป็นหลักเลย คนกำลังไหลวุ่นมาจากต่างจังหวัด ไม่ใช่แค่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่ใช่แค่ภาคอีสานตอนนี้คือทั่วประเทศ หลวงปู่ศิลาครับผม เกจิชื่อดังแห่งภาคอีสานวุหลายคนเป็นลูกศิษย์ลูกหานี่สิฮู้จักกันดีในเรื่องของการบำเพ็ญเพียรภาวนานะครับ เป็นสายปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ ถ้าใครผ่านมาทางกาฬสินธุ์นะครับ ผมแวะมาได้เลยวัดหลวงปู่ศิลานะครับผมถ้าใครไม่ได้มาอนุโมทนาสาธุบุญคลิปนี้กับบ่าวนนท์ได้เลยครับ